สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dreamฟิชชิ่งเมืองเหนือครับ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวงาน meeting ของกลุ่ม K T O จังหวัดลำพูนนะครับ เป็นการ แข่งขันตกปลาครั้งแรกของผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ อากาศหนาวแล้วครับทางภาคเหนือ เดินทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ครับ หนาวแน่ครับ สู้ไปด้วยกันครับ รอติดตามชมนะครับว่างานจะเป็นแบบไหนครับ
เหลือเวลาอีกห้าสิบ
ตอนนี้น้ำมาใหญ่ ปุ่นกันเลย เขียบ
ลายพวกนะ
นักกีฬาเตรียมพร้อม ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น เริ่มลงเวทได้ครับ
ประมงละ นั่นน่ะ ประมงเหมือนกัน ลูกไม่โคต้องนอกแบบนั้น
สองโคแล้วนะครับ
สองโคแล้วนะ เออหลุด ไปเห็นเหรอ ลอย อ่ะของง่างเลย
ดิบดิบอุ้ยโดนไม่เดิน มันเริ่มกินแล้วนะมันก็ขาดต่อขาดเลยนะเนี่ยปั๊บมาโดนมาได้ ไม่ได้นะป๋าใส่เฮ้ยกินกล้าเลย
แน่ละ
ลองจับเขาก็ได้เหรอ เอาใส่เตี้ย มันสมควรโดนเลยกับสู้ดอกไอ้ตัวเนี้ย
ไปก่อนก็ได้ น่าจะถึงอ่ะเจ๊ละ
แตกซะนี่แตกแล้วด้วย ดอกบายผมมีอาวุธยาวอยู่หรอ
K T O นี่มันเป็นคนละเจ็ดไป
อะไรยี่ซกสวายยังมีเห็นเยอะ
ปลาหยิกปลายี่สกตัวใหญ่นะครับขึ้นนะครับฝั่งนู้น
หน่าแต่มันหน่าแต่
น้ำหนักสองสามเจ็ดหกนะครับ
สองสามเจ็ดหกนะครับปลาชั่วโมงทองนะครับ
เออ เพื่อเพื่อไปแล้วเป็นศูนย์อ่ะ
มันเตียวน้อย
เหมือน
เก็บจองตัวนั้นไว้
เหมือนเขาแข้งจ้อมสวายอ่ะ แข้งจ้อมสวายหล่นจน
หล่นให้กูมันบักนะแข่ง
นี่ปลิม
ไปจัง
ไปจังเลยศูนย์ศูนย์อะศูนย์อะ
ศูนย์
ได้ศูนย์นี่ได้เลยนะ
เหรอ อ่ะแต่ผมวิ่งจังกูตัวละ มันได้
มันเจือกโตขนาดเลยเหรอ
ตัวนะครับ ขึ้นได้ให้เบียร์หนึ่งขวด ถ้าไปยี่สกให้เบียร์หนึ่งขวด
ล่ำ
ล่ำเจียหรอ
มันอยู่ในอย่างไร
รางวัลปลาเก็ตใหญ่สุดในบ่อยังมีนะครับ
นี่นะครับได้แล้วนะครับ
ตอนนี้นำโดยทีม
นิเบอร์นิเบอร์
ปลาเก็ตน้ำหนักสูงสุด
เบอร์นะครับ
อ่าเอาขึ้นได้นะครับถ้าเป็นยี่สกเบียร์หนึ่งขวด
ลองไปเจ็ดอ่ะ โชว์กล้องหน่อยเรียบร้อย อะไร เก็บได้ ลองลอง ลองลองไปจับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชั่งดูนะครับ
ลองหอมตัวเข้าต้องจมเอาเนี่ย นั่งจมแบบนี้
ยึดอันดับสาม
กำลังสองโมงครึ่ง สาม กำลังสองโมงครึ่ง
ลุ้นกันนะครับติดอันดับสามนะครับ
ชั่วโมงทองชั่วโมงที่เจ็ดนะครับเหลือเวลา
ลุ้นครับ
ยี่สิบห้านาทีกับปลาดุกเล็กสุดนะครับ
ว่าจะได้รางวัลไหมวันนี้
ลองหอมตัวเข้ามากินต้องจม
ตอนนี้ดูเล็กน้ำซุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์หก ล็อกห้า
ศูนย์นอน
อ่านกันได้เรื่องแล้วกัน เนี่ยตัวที่ห้า
ชั่วโมงนี้มีป่าหน่อยวะ
ตอนนั้นเนี่ยยอดเนี่ยหมดตันอ่ะ
มีชั่วโมงป่าหน่อยเว้ย
มันมันตันเลย อ่านกันได้แล้วกัน กะห้าตึม
เจ้าเจ้าเดียวยอดนี่เจ้าได้หลาย
นั่นแน่กะห้าตึมแล้วกันไขหัวแล้วกัน
ปลาตัวสุดท้ายนะครับปลาอะไรอย่างก็ได้นะครับตัวสุดท้ายในบ่อของวันนี้นะครับ หมด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แจกกันเรื่อยๆนะครับของรางวัลนะครับแจกกันเรื่อยๆรอสักพักนะครับ
ดุกดุก
ผ่านพ้นไปก็ชั่วโมงสุดท้ายนะครับครึ่งชั่วโมง นะครับสามสิบนาทีนะครับเหลือเวลาครึ่งหลังอีกสามสิบนาที
ตัวที่หนึ่งนะครับให้ขึ้นน้ำตัวที่หนึ่ง ไหน แล้วน้องเก็บปลาข้าวด้วยครับ
เอาโชว์กล้องเลยเนาะ เอาผ้าก่อน นี่นะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ
ปลาครับด้วย
การซื้อเยอะแยะเลย
ตอนนี้นะครับเวลากิจกรรม
ไม่ต่ำกว่าสิบโล
ก็หมดลงไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้จอมเออปล่อยปล่อยให้จอมปล่อยให้ตก
ลุงชัยจะกินนมแล้วครับเอานมลุงชัย
ปล่อยให้ตกไปจะถึง
งานนี่มีแจกรางวัลทุกชั่วโมงอ่ะ
หนึ่งกล่อง
ปล่อยให้ตกไปถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ลูกให้เบียร์อยู่อ่ะ
เพื่อตอนนี้ก็ตกเอาปลาอย่างเดียวครับ ก็
ป่าเน้นก็ป่าเน้นแล้วในบ้านต้องการซื้อ
สรุปผลงานผมวันนี้นะครับชิงรางวัลเนาะก็โดนทับไป ห้านาทีสุดท้ายครับ พลาดรางวัลที่สามพลาดถ้วยรางวัลที่สามไปครับครั้งแรก ก็ถือว่าดีมากแล้วครับ แล้วก็
ทีมงานสมีนาแล้วไงต้องการขายปลาเน้นหรือเปล่าโลหกสิบ
พลาดหลายจังหวะครับวันนี้ถือเป็นประสบการณ์นะครับครั้งแรกของผมครั้งต่อไปก็ จะหาคลิปแบบนี้ให้นะทุกท่านได้มาดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับรอดูรับรางวัลนะครับ
เอาเบียร์มาเจ้า
เอาครับเอา
กระป๋องสามสิบห้าบาทค่ะ
เอา
เดียวห้าสามสิบห้าบาท
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รับ
มีน้องๆมาขายเบียร์เลยนะครับ
ไอ้ไอ้ก่อนไอ้ก่อน
รวมวงกับเพื่อนรู้ใจ
ได้ต้องไป ไปโทษแนะนำแนะนำ
เออ มาขายด้วยนะครับ
ใจไม่มีเปรียบ
ครับผม กิจกรรมครับตอนเย็นครับ
ไอ้ไอ้เป็นอันนี้เหรอ ไอ้ไอ้เป็นคนจัดเหรอ
ตะแคงตะแคงก็ว่าตั้งจะเอาตั้งจะจะเอาตั้งไหมเนาะ
เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทรอายเกลือ
พ่อบ้านใจกล้า
มีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอาหารดื่มฝันอังกอร์
ขอ ผมขอรูปผมขอรูปนะ
นมชมดาว
ขอรูปนะ
เพื่อมเด็กบานดวงรวงเรามาเล่ามาลมสมใจทุกคืน อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มร
โอเค ลง
ซื้อเบียร์น้องด้วย
ณาพอเล่ายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่ชิดบูรพัฒน์อยากยืนอยาก
เย่ร้อยสี่สิบบาท
ล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์มีอะไร
เจ้าอ้ามเจ้า
แดดอารมณ์อารมณ์แถวมันนั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
ลง YouTube เลยนะ อันนี้
เรียบร้อย ดนตรี
ดี
ชามจะนำเราไป
ดีฟิชชิ่งเมืองเหนือ
วัน
ดีดีฟิชชิ่งเมืองเหนือ
รำไรเลี้ยงดวงใจ แม้นมรณาพอเล่ายินยืนท่านสุนทรภู่คิดบูรพัฒน์อยากยืนอยากออกและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์
ใกล้ จะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีตัวเพิ่มครับ เริ่มสนุกสนานครับเดี๋ยวตอนเย็นดูพิธีรับรางวัลนะครับ สนุกสนานครับวันนี้
ขอบคุณไปตังสปอนเซอร์อาหารสปีดไนน์ด้วยนะครับขอบคุณทุกทีมงานรางวัลที่ชั่วโมงทองที่หนึ่งครับไอ้ซักทีมปามสนิทครับผม ครับขอบคุณไอ้ซักตัวนะครับต่อไปนะครับรางวัลชั่วโมงทองชั่วโมงที่สองนะครับ คุณเอ็มหลิวอบุญครับผม เออ เอาเรียนเชิญคุณเอ็มหลิวอบุญชั่วโมงทองชั่วโมงที่สองนะครับ
ของรางวัลนะครับ
รางวัลต่อไป ชั่วโมงทองชั่วโมงที่สามนะครับ คุณแบงค์จากทีมงานบอปาลักครับ ขอบคุณสำหรับคุณแบงค์ด้วยนะครับชั่วโมงทองชั่วโมงที่สี่นะครับคุณต๋องริ้วจตุรเทพ ครับขอบคุณสำหรับคุณต่องตัวนะครับต่อไปครับ ชั่วโมงทองที่ห้านะครับ คุณดอยจากทีมงานแปดใบครับผม ขอบคุณ YouTube Live จากช่อง Dream Fishing ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับไอ้ดอยตัวเองนะครับต่อไปชั่วโมงทองชั่วโมงที่หกนะครับ คุณอ้อจากทีมงานริ้วจตุรเทพครับผม ครับผมขอบคุณสำหรับคุณอ้อตัวนะครับชั่วโมงที่เจ็ดนะครับได้แก่คุณ คุณดรีมหลิวมิตรภาพครับผม อาเรียนเชิญน้าน้อยนะครับน้าน้อยจากทีมงานสปีดไนเป็นตัวแทนมอบรางวัลนะครับ อาน้าน้อยนะครับน้าน้อยเป็นตัวแทนมอบรางวัลนะครับอ่าชั่วโมงนี้นะครับผม ครับผมขอบคุณครับน้าน้อยตัวนะครับอ่า รางวัลชั่วโมงทองชั่วโมงที่แปดนะครับคุณโอหลิวอบุญครับผม อาเรียนเชิญ น้าเอกแอลอันนะครับมอบรางวัลตัวนะครับผม ครับขอบคุณไปตังไอโอตัวนะครับผม อ่าลำดับต่อไปนะครับมอบรางวัลปลาไซส์นะครับ เริ่มจากรางวัล ปลาน้ำหนักสูงสุดในบ่อวันนี้นะครับได้แก่ ไอโอทีมงานเลี้ยวอบบุญครับผม อ่าลุงอ่านนะครับมอบรางวัลนะครับ รางวัลปลาน้ำน้ำหนักสูงสุดในบ่อวันนี้นะครับอ่า ครับผมต่อไปนะครับ รางวัลปลานิลน้ำหนักสูงสุดนะครับได้แก่คุณแบงค์ครับจากทีมงานบ่อปลาลักครับผม ครับผมขอบคุณครับรางวัลต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศที่สามนะครับ ได้แก่คุณศักดิ์นะครับทีมงานปาล์มสลิดครับผม อ่า เรียนเชิญคุณทาเคชินะครับมอบรางวัลด้วยครับ
สักสักมานี่มานี่มากลางเลย ไปเยอะมานี่ก่อน ออกมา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  เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้ดำๆเออ
ครับขอบคุณสำหรับไอ้ซักตุยนะครับ ต่อไปครับรางวัลชนะเลิศที่สองนะครับรางวัลปากเกตน้ำหนัก เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับได้แก่คุณบอลนะครับจากทีมงานปาล์มสลิดครับผม เรียนเชิญอาจารย์โอครับช่วยมอบรางวัลครับ ครับขอบคุณคุณบอลเลยนะครับต่อไปนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในงาน meeting K T O ครั้งที่สองนะครับน้ำหนักปาเกตสูงสุดเดินน้ำหนักปาเกต เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับได้แก่ คุณ แอดจากทีมงานลิ้ววิตภาพครับผม เรียนเชิญประธานครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ ขอบคุณทุกทีมงานเลยนะครับผม เดี๋ยวอยู่ร่วมถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับ
มีมียอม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 อ่ะ ได้ได้อ่าได้ได้ สุดยอดชอบมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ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 ครับครับ
สำหรับพี่เอกครับ พี่เน่งครับพี่เน่งสปีดไน พี่เน่งสปีดไนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
บ๊ายบายโชคดี ขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมงาน K T O ในวันนี้นะครับ วันนี้งานจะเต็มมาก แล้วก็ตอนนี้เราหนาวกันมากเลย
น่าเกินมากเลยครับ
หนาวกันมากเลย แล้วก็ ที่สุดแล้วครับ ในวันนี้ขอบคุณนะครับ มิตรภาพทุกคนนะครับที่ สร้างสรรค์มาให้เนาะวันนี้ ดีมากเลย ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับผ
บ สวัสดีครับผม
ม